What's up 你好สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม คลิปรีวิวรองเท้าอีกแล้วนะครับ รองเท้าที่ผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันในวันนี้นะครับ ก็คือคู่นี้เลย CLOT X กับ Nike นะครับ ในโมเดล Air Max วัน Kiss of Death นั่นเองนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มดูรีวิวรองเท้าคู่นี้กันนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าหลังจากที่ลงรีวิว Nike เอส บี ไป สาม คู่นะครับ มีการ call to action ให้ทุกคนกด subscribe นะครับ ตอนนี้มันได้ผลจริงนะครับ จาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ได้กด sub เนี่ย ตอนนี้ลดลงมาแล้วครับ เหลือประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่กด subscribe ให้ช่องของผมนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดนะครับ ก็กดตอนนี้นะครับ ช่วยเพิ่มยอด sub ให้ช่องของ Ker Wu นะครับ เพราะว่าช่อง Ker Wu นะครับกำลังเดินทางเข้าสู่ เจ็ดหมื่น subscribe นะครับ ขอบคุณมากๆเลย และอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของ YouTube Membership นะครับ เดี๋ยวเดือนหน้าจะมีการสุ่มจับรองเท้านะครับ ยังไงก็รบกวนนะครับ ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องของ Ker Wu นะครับ ก็กดปุ่มจอยด้านล่างได้เลยครับ เริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ไม่พูดเยอะละ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูรองเท้าคู่นี้กันเลยครับ let's go ก่อนที่เราจะไปเริ่มดูกันที่รีวิว detail ต่างๆ บนตัวรองเท้าเนี่ย เราต้องทำความเข้าใจกับแบรนด์ CLOT ก่อนนะครับ C L O T นะครับ CLOT นะครับ CLOT เนี่ยเป็นแบรนด์ประเทศฮ่องกงนะครับ เป็น street brand เป็น streetwear ประเทศฮ่องกงนะครับ คนที่เป็นเจ้าของนะครับ แล้วก็ดีไซเนอร์เองเนี่ยก็คือเอดิสันเฉินนะครับ เป็นดารา นักร้องเป็นแรปเปอร์ แล้วก็รวมทั้งเป็นนักธุรกิจด้วยนะครับ ที่สร้างแบรนด์นี้ขึ้นมาเนาะ CLOT Nike Air Max วัน Kiss of Death นะครับ หรือว่าตัวย่อคือ เค โอ ดี เนี่ย หลายๆคนอาจจะเห็นเนาะ เค โอ ดี ก็ย่อมาจาก Kiss of Death นะครับ คู่นี้เนี่ยเคยวางขายครั้งแรกนะครับ เมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วนะก็คือปี สองพันหก นั่นเองนะครับ แล้วก็กลับมา reproduction ให้ทุกคนได้คิดหาคิดถึงกันเนาะ หลายๆคนก็อาจจะเกิดไม่ทัน หลายๆคนก็อาจจะคิดว่า เฮ้ย คู่นี้มันออกมาครั้งแรกนะครับ จริงๆมันคือ original ของมันคือ สิบห้า ปีแล้ว สองพันหก เนาะ แบรนด์ CLOT เองนะครับ คอนเซปต์ของการสร้างแบรนด์เนี่ยก็คือการดึงเอาวัฒนธรรมนะครับจากตะวันออกเชื่อมกับตะวันตกนะครับ เป็น East กับ West นะครับ มาเจอกันเนาะ คู่นี้นะครับพิเศษสุดๆเลยก็คือมันใช้วัสดุที่พรีเมียมมากๆนะครับ แล้วก็มีการดีไซน์ที่มันแบบล้ำยุคล้ำสมัยมากๆ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ สิบห้า ปีแล้วเนี่ยกับ toe box ที่เป็นสีใสตรงนี้เนี่ยคือมันล้ำมากๆจนถึงทุกวันนี้ยังมีไม่เยอะนะครับที่ใช้วัสดุที่เป็นแบบว่า toe box สีใสแบบนี้นะครับ เป็นพลาสติกใสตรงนี้เนาะ และแรงบันดาลใจนะครับในการสร้างรองเท้า Air Max วัน Kiss of Death เนี่ยมันมาจากการนวดกดจุดนะครับ เป็นแบบว่าวิธีแผนโบราณจีนเนาะ ก็คือกดกดจุดตรงฝ่าเท้าเนี่ยทำให้ร่างกายมันแบบมีการไหลเวียนของเลือดนะครับ อันนี้ก็คือคอนเซปต์หลักๆเลยเนาะในการสร้างรองเท้าคู่นี้นะครับผมอ่ะเรามาเริ่มดูจากตัวกล่องก่อนแล้วกันเนาะ รองเท้าไว้ตรงนี้ก่อน กล่องจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ สีดำแบบนี้นะ นี่ดำรอบด้านเลยแบบนี้ นี่มีสัญลักษณ์ CLOT อยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นภาษาจีนนะครับ ผมก็อ่านไม่ค่อยออกนะครับ ตัวนี้อ่านค่อนข้างยากนะครับ Together นะครับ เป็นเหมือนแบบ Family เนาะ เป็นเหมือนครอบครัวของ CLOT นะครับ ด้านบนเนี่ยจะเห็น Nike โลโก้สีดำเงาๆนะครับ แล้วตรงนี้จะมีแถบ เป็นแถบกระดาษอย่างเงี้ยก็เลียนแบบเวลาที่บอกว่าคนจีนเขาเขียนพู่กันเนาะเออเขาจะเขียนบนกระดาษแถบยาวอย่างนี้เราไปแบบแขวนฝาบ้านไปให้เป็นของขวัญเนาะตรงนี้เนี่ยทุกคนอาจจะมองไม่ค่อยออกนะครับให้มองดีๆนะครับมันเขียนเอาไว้ว่า Air Max วันนะครับนี่ เป็นแบบลายพู่กันนะครับนี่แล้วก็มีเลียนแบบเป็นการปั๊มตาแบบว่าบนตาปั๊มหินนะเออโคตรจีน เปิดออกมานะครับรองเท้ามันอยู่ข้างนอกแล้วนะครับแต่ตัวกระดาษห่อรองเท้าเนี่ยจะเป็นลวดลายของ pattern จีนๆนะครับ CLOT นะครับแล้วก็มีแบรนด์โลโก้ CLOT อยู่ตรงนี้เนาะอ่าและด้านในกล่องนะครับจะมีแถบกระดาษอีกอันนึงนะครับที่เขียนเป็นภาษาจีนแล้วก็ต่อด้วยภาษาอังกฤษนะครับเป็นอวัยวะนะครับส่วนต่างๆของร่างกายเนาะว่าเออกดจุดตรงไหนบนเท้าเนี่ยมันจะส่งผลไปถึงตรงไหนครับตับไตไส้พุงอะไรเงี้ยก็จะบอกหมดเลยครับเจ๋งมากๆเลยเนาะ มาต่อที่ตัวรองเท้านะครับรองเท้าคู่นี้เนี่ยวางขายครั้งแรกนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะครับราคาป้ายและก็เข้าไทยด้วยนะครับอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ colorway เนี่ยตามบนกล่องก็เขียนไว้ว่า Net Deep Red Orange Blaze นะครับก็นี่เลย มีสีน้ำตาล สีแดงและสีส้มนี่ฮะหลักๆก็ประมาณนี้นะครับดีไซน์ของคู่นี้เนี่ยผมบอกเลยว่าวัสดุเนี่ยมันค่อนข้างพรีเมียมมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นหนังไม่ว่าจะเป็นหนังกลับนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังแบบว่าทำลวดลายแล้วก็มียางที่เป็นสีนะครับนี่แล้วก็ icy sole ด้านหลังคือแบบวัสดุการดีไซน์นี่ค่อนข้างพรีเมียมครับมาเริ่มจากบริเวณ toe box กันก่อนนะครับ toe box เนี่ยก็อย่างที่บอกนะเป็นจุดเด่นที่เด่นที่สุดนะครับก็คือตรง toe box สีใสนะครับเป็นพลาสติกใสเลยเนาะทะลุเห็นแบบข้างในเลยนะนี่คือ insole นะที่เป็นภาษาจีนนี่คือ insole อยู่ด้านในเลยนะครับต่อมาที่ toe cap กับ mudguard นะครับจะได้เป็นหนังกลับเลยลากยาวเลยนะครับรอบบริเวณ toe box แล้วก็ยาวไปถึงด้านหลังตรงนี้เลยนะครับนี่ mudguard ของ Air Max วันนะครับหนังกลับสีน้ำตาลอ่อนสวยงามมากๆนะครับและด้านข้างนะครับสองด้านนี้นะ swoosh เนี่ยจะเป็น swoosh หนังสีแดงนะครับเป็นแดงแบบแดงเข้มๆเลยแล้วก็ทำลวดลายคล้ายๆกับหนังจระเข้นะครับเดินด้ายสีแดงนะครับสวยงามมากๆเลยตรงนี้ mid panel นะครับที่อยู่บริเวณด้านหลัง swoosh เนี่ยก็จะได้เป็นหนังกลับนะครับสองด้านเลยทำหน้าที่เป็น eyelet ด้วยร้อยเชือกรองเท้านะครับนี่ต่อจาก swoosh เนี่ยเราจะได้เป็นหนังด้านๆนะครับสีขาวโอ้โหวัสดุดีมากๆเลยครับนี่เลยปิดอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็มี pattern กับโลโก้ CLOT นะครับออกไปทางตะวันออกเลยนะจีนๆหน่อยเนาะตรงนี้นะครับปักด้ายสีส้มสวยงามมากๆเชือกรองเท้าที่ให้ติดมาในคู่นี้เนี่ยจะเป็นเชือกรองเท้าสีน้ำตาลอ่อนนะครับปลายเชือกสีน้ำตาลเช่นกันนะครับก็ล้อไปกับตัวหนังกลับบน upper นะครับส่วนเชือกแถมนะครับจะเป็นเชือกสีแดงนะครับที่เคลือบแว็กซ์ก็จะดูแบบว่าเงาเงาเลยนะครับพรีเมียมมากๆเลยตัวนั้นนี่ลิ้นรองเท้าจะเป็นลิ้นรองเท้าสีแดงนะครับ แบบนี้เลยเป็น Tumble Leather นะครับค่อนข้างนุ่มมากๆเลยเนาะสีแดงนะครับส่วน tag ด้านบนตัวลิ้นรองเท้าเนี่ยจะได้เป็น tag หนังกลับนะครับมี สกรีนโลโก้ Nike Air สีเขียวนะครับ ส่วนด้านในเนี่ยจะเป็นโลโก้ CLOT สีเขียวอยู่ด้านในเช่นกันนะครับ มาดูต่อที่ sock liner นะครับ sock liner เนี่ยสังเกตนะครับว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยจะไม่มีการบุด้านในนะครับ ติดกับหนังของรองเท้าเลยที่เป็นปุ่มๆนะครับอยู่บนชิ้นนี้เลยนะครับ ตัว ankle top ตัวนี้นะครับจะเป็นหนังปุ่มๆสีน้ำตาล และด้านในเนี่ยก็จะเป็นหนังที่กลับด้านของมันนะครับอยู่ตรงนี้ทำให้เออขอบตรงนี้ค่อนข้างคมนะครับ ถ้าเกิดทุกคนจะใส่ควรจะใส่ถุงเท้านะครับ ไม่งั้นกัดรองเท้าตายเลย ข้อเท้าตรงนี้โดนกัดแน่นอนครับ ตรงนี้ค่อนข้างคมนะครับนี่ต่อกันที่ insole นะครับ insole ของคู่นี้เนี่ยจะบอกเลยว่าพิเศษสุดๆนะครับ ผมดึงออกมาให้ดูด้านเดียวพอนะครับ insole จะเป็นลายแบบ custom made อย่างนี้นะครับ จะมีการพิมพ์ลวดลายบนแผ่นรองเท้าเลยนะครับ ก็เป็นภาษาจีนเนาะจุดกดบนเท้าต่างๆนะครับ แล้วก็มีเป็นรูปขาคนนะฮะนี่แล้วก็บวกกับเส้นเลือดข้างล่างตรงนี้เนี่ยด้านนี้เนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์โลโก้ CLOT นะครับแต่อีกด้านหนึ่งนะครับที่อยู่บนตัวหมุนๆเนี่ยจะเป็นโลโก้ Nike นั่นเองนะครับสองด้านจะไม่เหมือนกันเนาะมาต่อกันที่ midsole นะครับ midsole ก็อย่างที่บอกเลยนะครับว่าเป็น midsole โฟมสีส้มแบบนี้เลย Orange Blaze นะครับโคตรเด่นเป็นจุดที่สวยที่สุดเด่นที่สุดในรองเท้าคู่นี้นะครับนี่เลย รอบด้านเลยนะครับเป็นโฟมยางสีส้มนะครับ Air Unit เนี่ยที่เห็นด้านในเนี่ยจะได้ Air Unit ข้างในเป็นสีแดงนะครับพลิกมาดูเอาโซด้านล่างก็พิเศษมากๆนะครับเป็น Icy Sole นะครับทำให้มันเห็นลวดลายข้างในรองเท้านะครับข้างในรองเท้าเนี่ยจะเป็นรูปฝ่าเท้านะครับที่แบ่งสัดส่วนเป็นกดจุดต่างๆนะครับเลข ศูนย์หนึ่งเนี่ยจะอยู่บนบริเวณนิ้วเท้านะครับการกดจุดที่ตรงนี้จะส่งผลไปถึงตรงไหนของร่างกายนะครับเขาก็จะบอกมันเหมือนทำให้เราได้เรียนรู้วิธีการกดจุดนะครับถ้าเกิดอยากกดแล้วนวดคอนะครับให้กดเบอร์ตรงจุดที่สิบนะครับเราก็ไปดูเลย ไหนวะ สิบอยู่ตรงไหน กดตรงจุดตรงนี้ครับใต้นิ้วโป้งเนาะเบอร์สิบนะครับกดนวดไปเรื่อยๆจะทำให้เลือดตรงคอเนี่ยไหลเวียนได้ดีขึ้นอาจจะทำให้การปวดเมื่อยคอนะครับ <laughs> ดีขึ้นครับนี่ก็คือคอนเซปต์ของเขานะครับนี่เป็นรูปฝ่าเท้าเป็นสีสีแบ่งเป็นโซนๆไปเลยครับแล้วก็ตรงส้นเท้าจะได้โลโก้ CLOT อยู่จบอยู่ตรงนี้นะครับ เอออีก detail หนึ่งที่ลืมพูดนะครับก็จะเป็นจุดร้อยเชือกสองรูสุดท้ายนะครับรูบนสุดเนี่ยก็จะได้ปิดเป็นหนังสีขาวนะครับแล้วข้างในเป็นพลาสติกสีเขียวอ่อนๆนะครับนี่ อ่าฮะตรงนี้ลืมพูดนะครับ จุดอื่นๆ ผมรู้สึกว่าน่าจะไปกันหมดแล้วนะครับ นี่ก็คือรีวิวทั้งหมดนะครับ บน detail ของรองเท้า CLOT Nike Air Max วัน Kiss of Death นะครับ มาพูดถึงวิธีการเลือกไซส์กับตัว Nike Air Max วัน Kiss of Death คู่นี้เนาะคู่นี้ผมบอกเลยว่าสามารถลดได้ ศูนย์จุดห้า ไซส์นะครับ เหตุผลก็คือ Kiss of Death เนี่ยไม่ได้มีทำไม่ได้ไม่ได้ทำการบุพื้นที่ด้านในเนาะเขาใช้แบบหนังเปล่าๆเลยอะ รอบรองเท้าเลยนะครับทำให้พื้นที่ด้านในเนี่ยกว้างขึ้นมีมากขึ้นนะครับ สามารถลดไซส์ได้ ศูนย์จุดห้า ไซส์นะครับคู่นี้จะได้พอดีกับเท้าทุกคนนะครับ สมมติว่า two two size ของเพื่อนๆอยู่ที่ สิบ ยู เอส คู่นี้อาจจะซื้อได้ที่ เก้าจุดห้า ยู เอส นะครับ สรุปสุดท้ายนะครับ ราคา price กับ quality คู่นี้เนี่ยอดีตคู่นี้นะครับเคยแรงมากๆเลยปี สองพันหก เนี่ยออกมาเคยราคาวิ่งไปอยู่ที่ สองหมื่น บวกบวกๆนะครับ แต่restock มาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยราคาที่ผมเช็คในเว็บไซต์สะสมนะครับ จะทำให้เห็นว่า Nike Air Max วัน Clot Kiss of Death สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยราคาขายก็จะอยู่ที่ประมาณเริ่มต้นประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทนะครับ แล้วแต่ไซส์ด้วยก็ถ้าเกิดใครอยากจะหารองเท้า Air Max วัน ดีไซน์ล้ำๆเนี่ยตอนนี้ราคามันก็ลงมากๆแล้วนะครับ เป็นโอกาสที่ดีสำหรับการช้อปปิ้ง Air Max วัน Kiss of Death คู่นี้นะครับในปีนี้เนาะเมื่อเทียบกับวัสดุแล้วก็คอนเซปต์ดีไซน์ผมรู้สึกว่าราคา เจ็ดถึงแปดพัน เนี่ยควรช้อนซื้อควรมีเก็บไว้เลยนะครับ แบบสวยงามมากๆเลย แล้วก็ใส่แต่งตัวเปลี่ยนสีถุงเท้าสวยงามมากๆเลยนะครับคู่นี้แนะนำเลย ก่อนจากกันไปนะครับ อยากจะให้ทุกคนนะครับพิมพ์คอมเมนต์บอกผมกันหน่อยนะฮะว่าคิดเห็นอย่างไรรู้สึกยังไงกับรองเท้าคู่นี้นะครับ สวยไม่สวยอยากได้ไม่ได้จะซื้อเลย หรือยังไงครับพิมพ์มาบอกกันตอนนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่องของ Ker Wu นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดี Peace out.